ในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็คาดว่าน่าจะอยู่ในทางลงนะคะ เรามองกรอบ 1518 ถึง 1540 นะคะ เพราะว่ามองดูประเด็นแล้วภาพรวมจากภายนอกค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ ในขณะที่ปัจจัยภายในก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีปัจจัยในเชิงบวกใหม่ๆออกมานะคะ เริ่มต้นในส่วนของปัจจัยภายนอกก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุอยู่ 2 ประเด็นที่สร้างความกังวลใจให้กับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงพอสมควรนะคะ สังเกตจากตลาดหุ้น ต่างๆก็ปรับตัวลดลงนะคะ ทั้งตัวสหรัฐแล้วก็ภูมิภาคเช้านี้นะคะ เหตุแรกก็คือในเรื่องของ ตัวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลนะคะ ก็ดูเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้จะมีความผ่อนคลายลงนะคะ เริ่มมีเรื่องของการเข้าสู่กรอบการเจรจา แต่ว่า เมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่านายกรัฐมนตรีของทางอิสราเอลเนี่ยประกาศที่จะใช้กองกำลังภาคพื้นดินในฉนวนกาซานะคะ ตรงนั้นก็ทำให้ความวิตกกังวลต่อเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเหตุเครื่องบินตกนะคะ ในเขตชายแดนของยูเครนนะคะ ก็เป็นเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะคะ ถูกยิงตกที่เขตชายแดนของยูเครนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้ออกมาประกาศความรับผิดชอบนะคะ ทั้งในส่วนของรัฐบาลยูเครน แล้วก็ทางฝ่ายกบฏเองต่างออกมาปฏิเสธนะคะ ก็ดูเหมือนว่าความตึงเครียดตรงนี้น่าจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะที่จากการตกของเครื่องบินนะคะ เพราะฉะนั้นความตึงเครียดหรือแรงกดดันจากภายนอกค่อนข้างที่จะ negative นะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในของเราเองที่พูดกันตลอดก็คือเรื่องของการรอความคืบหน้าของ การตัดสินใจหรือว่าแผนการในการดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองจากทางคสช.นะคะ ตรงนั้นยังไม่ได้มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมออกมาเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศเรื่องของการคงอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ไป 1 ปีนะคะ ก็เป็น7อยู่ที่ระดับ 7% ที่ระดับเดิมนะคะ แล้วก็ ปีหน้าวันที่ 1 ตุลา58เนี่ยก็จะเตรียมปรับเพิ่มขึ้นเป็น 10% นะคะ ตรงนั้น จริงๆแล้วคงมองว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดนะคะ มองในแง่ของ VAT ที่ยังคงระดับไว้ที่ 1% 7% 1 ปีนะคะ ซึ่งถ้าตามประวัติแล้วเนี่ยการใช้ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มของไทยเนี่ยคือเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 35 นะคะ จริงๆในช่วงแรกที่ จะเริ่มต้นการใช้เนี่ยมีการ คำนวณกันแล้วว่า ระดับอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ดูจะเหมาะสมกับผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10% นะคะ แต่ว่าในช่วงแรกของการใช้เนี่ยก็มีการอนุโลมใช้เพื่อจะจูงใจให้กับผู้ขายหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆ เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็เลยลด เป็นช่วง Grace period ก็ว่าได้นะคะก็คือให้ใช้ที่ 7% ไปก่อนแต่ว่าพอดีมาเกิดวิกฤต ทางด้านการเงินนะคะในปี 40 นะคะเพราะฉะนั้นIMF เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยสั่งให้เรากลับไปใช้ที่ 10% นะคะก็ใช้อยู่สักประมาณปีกว่าๆเกือบ2ปีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณปี 42 ก็กลับมาใช้ที่ 7% เหมือนเดิมแล้วก็แต่ละรัฐบาลที่เข้ามาดูแลนโยบายทางด้านภาษีเนี่ยก็ไม่ได้มีใครกล้าที่จะปรับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ขึ้นไปกลับไปใช้ที่ 10% ตามกรอบเดิมที่เคยวางเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นของการนำภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาใช้ในระบบนะคะก็แต่ละครั้งทุกคนก็มีการต่ออายุ ตรงนี้ออกไป 1-2 ปีเรื่อยๆนะคะจนมาถึงปัจจุบันฉบับปัจจุบันเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดอายุในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นทางคสช.เนี่ยก็มีการประกาศต่ออายุออกไปอีก1ปีนะคะคือใช้ที่อัตราภาษีเดิมที่ 7% นะคะแล้วก็ ปีหน้าเนี่ยช่วงประมาณกันยาแล้วก็คาบเกี่ยว1ตุลาเนี่ยก็คงมาดูกันใหม่นะคะคือถ้าไม่มีการประกาศต่ออายุออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับไปใช้ที่ 10% นะคะ เรื่องของการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มแน่นอนว่า เป็นตัวภาษีที่มีฐานภาษีที่ค่อนข้างกว้างนะคะก็คือมีผลกระทบต่อ คนจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องอยู่ที่การพิจารณาการปรับเพิ่มขึ้นเมื่อมีความพร้อมนะคะซึ่งเรามองว่าถ้าในส่วนของภาพทางด้านเศรษฐกิจดีขึ้นกำลังซื้อมาความเชื่อมั่นมีเนี่ยก็ปัญหาในการปรับขึ้นก็อาจจะดูค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าการที่ปรับภาษีขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะนำเงินที่รัฐบาลก็จะสามารถนำเงินที่ได้มากขึ้นนะคะจากการเก็บภาษีเนี่ยเอาไปใช้ในโครงการสำคัญต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับคำอธิบายของรัฐบาลในช่วงนั้นนะคะณเวลาที่ปรับเพิ่มขึ้นว่าจะสามารถที่จะจูงใจ ในเรื่องของ negative ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ปรับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับจากการนำเงินไปใช้เนี่ยว่าจะมีความ balance กันหรือว่าได้ประโยชน์มากกว่าให้เห็นได้ชัดมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำหรับการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างประเทศในต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีการปรับตัวเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยของเขาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากการรักษาวินัยทางด้านการคลังนะคะเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยมีเรื่องของหนี้สาธารณะต่อ GDP ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากนะคะเกิน 200% ขึ้นไปเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าในการปรับเพิ่มขึ้น VAT นะคะจาก 5% เป็น 8% นะคะ อีกกรณีหนึ่งที่มีการปรับเพิ่มขึ้นในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มก็เคยเกิดขึ้นกับในส่วนของไทยมาแล้วคือช่วงวิกฤตทางด้านการเงินนะคะเศรษฐกิจฟองสบู่นะคะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น IMF เข้ามาจัดการก็สั่งให้เราลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่ม ตัว รายได้ให้กับทางภาครัฐนะคะก็มีการ สั่งปรับเพิ่มขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งเราก็มองว่าที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยน่าควรที่จะเกิดขึ้นจากในเรื่องของภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจเมื่อมีความพร้อมนะคะความเชื่อมั่นที่มีแล้วก็ความจำเป็นในการใช้เงินในโครงการสำคัญต่างๆเข้ามานะคะซึ่งถ้าดูจากประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมักจะมีมาตรฐานของ การตัวกรอบภาษีมูลค่าเพิ่มค่อนข้างที่จะสูงนะคะแต่ว่าแต่ละประเทศก็มักจะมีส่วนลดในการใช้นะคะเหมือนของเราที่มาตรฐานของเราคือที่ 10% แล้วก็ใช้ส่วนลดก็คือที่ 7% มาโดยตลอดนะคะสำหรับประเทศต่างๆในอาเซียนของเราก็ถือว่าของไทยเนี่ยอัตราภาษีอยู่ที่ประมาณ 7% เนี่ยก็ถือว่าคงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเป็น low bound นะคะก็คือค่อนข้างที่จะต่ำนะคะประเทศอื่นโดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 10% กันนะคะแต่ว่าก็มีบางประเทศที่ไม่มีเก็บอย่างเช่นบรูไนเนี่ยไม่มีเก็บตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็มองว่าจากนี้ไป1ปีคงไม่น่าจะมีผลกระทบนะคะแล้วก็คงไปรอลุ้นเอา ในรัฐบาลใหม่ของปีหน้าถ้าถามว่าปรับเพิ่มขึ้นง่ายไหมก็ไม่น่าที่จะง่ายถ้ามองในแง่ทางด้านการเมืองนะคะคงไม่มีรัฐบาลไหนที่อยากจะปรับเพิ่มขึ้นภาษีแล้วก็มีผลกระทบต่อคะแนนเสียงในฐานที่ค่อนข้างกว้างนะคะเพราะว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยฐานกว้างแล้วก็กระทบกับทุกคนนะคะเกือบทุกคนนะคะแล้วก็จะน่าจะมีอิชชูในเรื่องของการ จัดเก็บปรับโครงสร้างภาษีในส่วนของภาษีคนรวยเรื่องภาษีมรดกหรือภาษีที่ดินเข้ามาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นนะคะซึ่งก็มองว่าไม่ง่ายนะคะที่จะปรับเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะคะถ้าสามารถมีการดูแลการจัดการการจัดเก็บแล้วก็มีการอธิบายเรื่องของประโยชน์ที่จะได้รับจากเงินภาษีที่เพิ่มขึ้นนำไปสู่โครงการสำคัญต่างๆที่จะเป็นสวัสดิการของภาครัฐเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ในการปรับเพิ่มขึ้นนะคะแต่ในระยะสั้นวันนี้คิดว่าคงไม่ได้มีผลมากนะคะสำหรับตัวต่อตลาดแต่ว่าถ้ามองในภาพรวมที่ ดูค่อนข้างมีผลกระทบ จากปัจจัยภายนอกนะคะ sentiment ก็ค่อนข้างอ่อนแออยู่แล้วนะคะตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควร ที่เราพูดกันมาสม่ำเสมอว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้ถูกนะคะก็อาจจะถูกใช้เป็นเหตุผลหนึ่งในการ ประกอบการ take profit ออกมาสำหรับในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นมองตลาดโดยรวมน่าจะอิงทางลงนะคะสำหรับพอร์ตระยะสั้นของเรานะคะเมื่อวานมี take profit ไป2ตัวนะคะคือ BCP นะคะกำไร 6.48% แล้วก็ TTW 4.2% นะคะวันนี้ปรับเพิ่ม PTGC เข้ามานะคะรอขายที่71 บาทคาดการณ์ในเรื่องของ earning นะคะไตรมาส 2 น่าจะดี year on year นะคะจาก spread สาย olefin ที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะแล้วถ้ามองแล้วราคา PT Chem เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ laggard กลุ่มอยู่ด้วยนะคะวันนี้ราคา ถ้าตลาดมี sentiment ในเชิง negative ก็อาจจะซื้อได้ในราคาที่ถูกลงนะคะตัวอื่นๆถือต่อ Mac Group นะคะ BGH แล้วก็ตัว FPI นะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะมีตัว MPG แล้วก็ตัว PAE นะคะ ส่วนในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานนี้ที่แนะนำซื้อตัว ASP ซื้อไม่ได้นะคะจุดเข้าซื้อที่ 3.76 ราคาปรับเพิ่มขึ้นไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ BCP มี Take Profit ออกมานะคะ วันนี้ปรับเพิ่ม2ตัวนะคะตัวแรกคือตัว PTGC นะคะอย่างที่พูดไปในช่วงของหน้าแรกนะคะก็ค่อนข้างราคา laggard แล้วก็ดู earnings นะในไตรมาส 2 น่าจะดีขึ้น ในส่วนของ spread จากสายโอเลฟินที่ยังอยู่ในระดับสูง แล้วก็การหยุดซ่อมบำรุงในช่วงไตรมาสแรกก็กลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่ในช่วงไตรมาสที่2นะคะ ให้เข้าซื้อที่ 67.75 บาทนะคะ รอทำกำไร 69.75 บาท ตัดขาดทุนที่ 65.50 บาทนะคะ ตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามาคือตัวไทคอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มองในเชิงเทคนิคว่าราคาได้ break sideway pattern ขึ้นด้วย volume ที่เพิ่มมากขึ้นสูงสุดในรอบปีนะคะ เครื่องมือทางเทคนิคพร้อมกัน ที่พร้อมกันให้สัญญาณซื้อทั้งระยะสั้นระยะกลางนะคะ ก็ให้เข้าซื้อที่ 18.90 บาทนะคะ รอทำกำไร 19.90 บาท ตัดขาดทุนที่ 18.30 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ